สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องของเราขอนำเสนอ สิบสอง พระเกจิอาจารย์มาแรงแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักสร้างพระใหม่จับตาเพ่งมองเป็นอย่างยิ่ง จะมีเกจิอาจารย์ใดบ้าง มาตามรับชมกันเลยครับ ลำดับ สิบสอง หลวงพ่อรักอานาลโย วัดสุทธาวาสวิปัสสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านหยุดพักเรื่องพิธีกรรมไปพักใหญ่เพราะอาพาธ กลับมาอีกครั้งก็ไม่ทำให้ศิษย์ผิดหวัง วัตถุมงคลปังตลอดกาล หลวงพ่อรักอานาลโย หรือพระภาวนาธรรมาภิรักษ์ หรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อรักอานาลโย พระเถระผู้สร้างพุทธมณฑลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเป็นพระเกจิชื่อดัง ศึกษาสรรพวิชาจากพระเกจิดังทั่วสารทิศ เน้นเมตตามหาเสน่ห์ โชคลาภเงินทอง ความสำเร็จ กันคุณใส แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันเป็นเลิศ ลำดับ สิบเอ็ด หลวงพ่อช้างเตชะปัญโย วัดจุกเฌอจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ชื่อว่าเป็นพระเกจิครบเครื่องศิลปินนักแสดงศรัทธาแน่น ในนาทีนี้หากกล่าวถึงเกจิดังในโซนภาคตะวันออก และกำหนดพิกัดที่เมืองแปดริ้ว ย่อมไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าหลวงพ่อช้างแห่งวัดจุกเฌอนั้น ได้รับความนิยมอย่างสูงมาก ทั้งคนในพื้นที่ และผู้มีจิตศรัทธาทั่วสารทิศ ต่างเดินทางมายังอารามแดนแปดริ้ว ขอพรพึ่งบารมีสักการะท้าวเวสสุวรรณไม่ได้ขาดสาย ลำดับสิบ หลวงปู่ขำเกสาโร พระมหาเถระ ผู้เป็นเนื้อนาบุญแห่งลำห้วยลำพังสู วัดบ้านหนองแดงจังหวัดมหาสารคาม สมถะเรียบง่าย เป็นพระรูปเดียวที่มีอนุสาวรีย์ถือไม้กวาด ปัจจุบันหลวงปู่ขำ หรือพระครูโสพลสราธิการ สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี พรรษา เจ็ดสิบห้า ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส นับได้ว่าเป็นพระเถระที่อายุและพรรษามากที่สุดรูปหนึ่งของแวดวงพระสงฆ์เมืองมหาสารคาม อยู่ในศรัทธาของสาธุชนในเขตอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม และพื้นที่ใกล้เคียงมาอย่างยาวนาน ลำดับ เก้า หลวงปู่เฮงปภาโส วัดบ้านด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ ศิษย์สายพุทธาคมหลวงพ่อคงวัดวังสับ เรื่องสายเหนียวขึ้นชื่อ หลวงปู่เฮงปภาโส เจ้าอาวาสวัดบ้านด่านช่องจอม หรือวัดพัฒนาธรรมาราม บ้านด่านช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ พระเกจิชื่อดัง เป็นศิษย์สืบทอดพุทธาคมหลวงพ่อคงสุวรรณโน หรือพระครูอาคมวิสุทธิ์อดีตเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรสอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี สมญานามว่าเทพเจ้าแห่งเขาสมิง อดีตพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรูปหนึ่งของภาคตะวันออก เป็นพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยกับหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่จังหวัดระยอง ปัจจุบันสิริอายุ เก้าสิบ ปี ลำดับแปดหลวงปู่ทองสุขวัดหนองฆ้องอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง พระสายพุทธคมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เคยมีตำนานปลูกเสกน้ำมนต์เดือด หลวงปู่ทองสุขวัดหนองฆ้อง ปัจจุบันอายุ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด ปี หกสิบเจ็ด พรรษา ณ ปีปัจจุบัน เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองฆ้องอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่แก้วเกสาโร พระผู้ทรงพุทธาคมแห่งวัดหนองพะวา ผู้คนเริ่มรู้จักท่านเมื่อครั้งพิธีปลุกเสกสีผึ้งพรายแม่ส้มที่วัดละหารไร่ เมื่อครั้งหลวงปู่ทองสุขนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสก ในขณะที่นั่งอยู่นั้น ได้เกิดปรากฏการณ์น้ำมนต์เดือด และสายสิญจน์ที่ท่านปลุกเสกอยู่นั้นไม่ไหม้ไฟ ปรากฏการณ์นี้ทำให้หลายคนถึงกับตกตะลึงว่า เกจิรูปนี้คือใครมาจากไหน ประสบการณ์ด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่ทองสุขนั้น มีมากมายทั้งทางด้านเมตตา แคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ลำดับเจ็ดพระอาจารย์ต้อมประภัสโรวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด กระแสแรงขนานนามเฟื่องเรื่องการอักขระยันต์ ศิษย์วัดสายตรงพระอาจารย์อนุสรณ์ประภัสโร ผู้มีความศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธคุณสุดยอดเรื่องราง เทวดาน้อย แห่งสำนักวัดท่าสะแบงตำบลทุ่งเขาหลวง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เทวดาน้อยคือสุดยอดเครื่องรางพุทธคุณ เด่นเรื่องโชคลาภเรียกลาภเรียกทรัพย์ เสริมเสน่ห์ให้ผู้พบเห็นเกิดความเมตตารักใคร่ ค้าขายดีมีกำไร ป้องกันเสนียดจันไร ขุนไสยมนต์ดำ ได้ตามความเชื่อที่มีมาแต่คนโบราณ สืบสานต่อกันมาหลายพันปี ลำดับหกพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม นับวันไม่ธรรมดา ทั้งนักการเมืองนักสร้างตามประกบไม่ห่าง ท่านเป็นศิษย์ศึกษาวิทยาคมจากหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดนครพนมและภาคอีสาน โดยหลวงปู่คำพันธ์ถ่ายทอดวิชาให้จนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหัวใจคาถาร้อยแปด วิธีการตั้งธาตุหนุนธาตุเสริมธาตุพระคาถาปฐวีธาตุและเคล็ดการปฏิบัติกรรมฐานเป็นต้น ลำดับห้าครูบาอริยชาติอริยจิตโต วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย พระเกจิดังสายเหนือระยะหลังเซียนพระขยับเท้าเข้าหาเยอะ สำหรับครูบาอริยชาติท่านได้ชื่อว่านักบุญแห่งแดนล้านนา เพราะท่านมีความเชื่อในศาสนาล้านนา ถ้าดูความเชื่อของคนล้านนาแล้วจะเห็นว่ามีความเชื่อเหมือนทิเบตเหมือนภูฏาน มีความเชื่อแบบนั้นครูบาดูแล้วล้านนาจะออกกึ่งมหายาน คือเชื่อการกลับชาติมาเกิดการระลึกชาติได้และนับได้ว่าเป็นครูบาเพราะอิทธิฤทธิเวทมนต์คาถาอีกด้วย ลำดับสี่หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ได้กลิ่นอายทายาทพุทธาคมหลวงพ่อคูณ เด่นเรื่องการลงอักขระยันต์ หลวงพ่อทองคือพระที่หลวงพ่อคูณไว้วางใจมากที่สุดจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลวงพ่อคูณเห็นว่าวัดพุทธบาทเขายายหอมตำบลนายางกรักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ เป็นวัดที่เรียบสงบร่มเย็นเหมาะอย่างยิ่งที่จะฝึกสมาธิและเจริญภาวนาจึงได้ส่งหลวงพ่อทองไปจำพรรษาที่วัดนั้นทั้งนี้หลวงพ่อคูณก็ยังให้ลูกศิษย์นำตะกรุดทองคำฝังแขนตะกรุดโทนรวมไปถึงตะกรุดชายจีวรไปให้หลวงพ่อทองลงเหล็กจานอักขระ ถึงบนวัดพุทธบาทเขายายหอมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ลำดับสามหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม สายเหนียวสำนักสงฆ์เขาแก้วทอง ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ช่วงหลังกระแสตีตื้นฟื้นขึ้นมามากสมัยก่อนพระเกจิอาจารย์เรื่องวิทยาคม มีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศแต่ละรูปล้วนมีชื่อเสียงสาธุชนคนใจบุญรู้จักกันทั่วหน้าและพระเกจิอาจารย์เหล่านั้นล้วนแต่เป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งสิ้น พระครูสุนทรโชติธรรมหรือหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม เจ้าอาวาสวัดบ้านแก่งตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นหนึ่งในนั้นวัตถุมงคลที่ท่านสร้างล้วนทรงพุทธาคมเป็นที่ประจักษ์ ลำดับสองหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราช อาวุโสอายุเกินร้อยทายาทพุทธาคมพ่อท่านคล้ายระยะหลังปลายแรง ความนิยมในตัวท่านและวัตถุมงคลดีวันดีคืน ปัจจุบัน ท่านยังมีชีวิตอยู่สุขภาพแข็งแรงดีเมตตาสูงท่านใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่ายอย่างสงบสุข และยังเป็นร่มโพร่มไทร เป็นที่ปรึกษาของเจ้าอาวาสในปัจจุบันนี้โดยความสมถะ หากจะนับอายุท่านตอนนี้ก็ผ่านมาห้าแผ่นดิน ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกจนถึงรัชกาลที่สิบปัจจุบันปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านอายุหนึ่งร้อยเจ็ดปีพรรษาที่สามสิบเก้า ลำดับที่หนึ่ง พระดีเกจิดังเมืองน้ำดำหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์หรือสมญานามที่ลูกศิษย์ลูกหาชาวต่างประเทศเรียกท่านว่า หลวงพ่อจี้กงเมืองไทย สำหรับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท แห่งสวนสงฆ์แกแปะ วัดโพสีสะอาดตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มีนามเดิมชื่อศิลานินจันทร์ เป็นพระเกจิเรื่องวิทยาคมอีกรูปหนึ่งแห่งภาคอีสาน มีวัดปฏิบัติดีสมถะเรียบง่ายเสมอต้นเสมอปลายได้รับความเลื่อมใสศรัทธาเรื่องพุทธาคม วัดปฏิบัติความเมตตาความสันโดษและเรื่องญาณอย่างรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ และนี่ก็คือสิบสองเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ทางช่องของเรา ได้รวบรวมนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ